สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Peggie Kitcat นะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาโชว์ผลงานที่เราวาดรูปพี่ริต้านั่นเองก็คือใช้เวลานานอยู่นะคะทุกคน ก็นี่จะเป็นพี่ริต้านะคะทุกคนก็ <laughs> แต่ว่าหน้าเหมือนนินจาไปนิดนึงนะคะ ทุกคนก็คือตอนแรกอะเราวาดสีอะคริลิกนะคะ ทุกคนแล้วมันวาดผิดนะคะ ทุกคนคือแบบเราเราพยายามวาดปากให้มันแบบว่าสวยนะคะ ทุกคนแต่ว่า คือมันบอกว่าวาดปากแบบว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เราก็เลยต้องบอกว่า เอิมลงสีทับไปนะคะทุกคน อ่ะทุกคนเดี๋ยวซูมให้ดูนะ อันนี้จะเป็นส่วนหัวค่ะ อันนี้เป็นตัวละคร Roblox ของพี่ริต้าแต่ว่าเราไม่ได้วาดรูปพี่ริต้านะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นนกของพี่ริต้านะคะทุกคน โอเค ทุกคนอยากดูรูปอะไรเราอีกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะทุกคน อยากดูภาพตัวละครในฝันเราหรือเปล่า คอมเมนต์มาได้นะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะทุกคน